พามาทานโดนัทสักสิบชิ้นฟรีหนึ่ง อันนี้แบบน้ำตาลหน่อยๆ อืม ดูนะ กลับบ้านกัน สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวสวยแล้วจ้ะ วันนี้พามากินโดนัทจ้ะ โดนัท ซื้อมาแต่บิ๊กซีจ้ะ มิสเตอร์โดนัทจ้ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้บ่ได้ตั้งกล้อง <laughs> กินแบบนี้เลยจ้ะ แสงข้างหลัง ก็ <laughs>
ซื้อซื้อแล้วใส่เดียว
ฮะ
ซื้อซื้อแล้วใส่
อร่อย อันนี้แบบมีน้ำตาล อืม มักกินแบบนี้จ้ะ ช็อกโกแลตกับน กับหน้านมนี่เอาไว้ให้อ้ายเลา อันนี้จะเป็นแบบบ่มีน้ำตาล อืม พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า